อ่า หนึ่งไม้ค่ะ เขาเลือกแล้ว
แล้วก็ไม้เล็กไหมอ่ะ
อ่ะ เอาบูไม้หนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ อ้ำอ้ำหายสงสัยแล้ว ดิฉันหายสงสัยแล้ว มันเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาล เป็นการแปรรูปอย่างหนึ่ง ต้มเสร็จแล้วก็เคลือบน้ำตาล เราดูหนังจีนได้เลย เขาจะทำกันอย่างเงี้ย เราก็สงสัยว่ามันอร่อยไหม เพราะเวลาเขากัดมันจะดังกรวบ
หนึ่งในเมนูสุดฮิตที่อินเทรนด์ไม่แพ้เมนูอื่นๆ ที่ยังเดินของตลาด รถไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า เราจะสามารถพบเห็นกันได้ ที่ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ก็ต้องเจอเมนูนี้วางขายกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับผลไม้เคลือบน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่าถังหูลู่ค่ะ วันนี้น้องก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ มารู้จักที่มาและชื่อของผลไม้เคลือบน้ำตาล อย่างถังหูลู่กันนะคะว่ามันคืออะไร มีที่มาจากไหน และทำอย่างไรค่ะถังหูลู่ผลไม้เคลือบน้ำตาลสดใสอร่อย เป็นขนมขบเคี้ยวหรือของหวานแบบจีนภาคเหนือ ที่ใช้น้ำตาลเคลือบแข็งบนผิวผลไม้สด ที่เสียบก้านไม้ยาว โดยเฉพาะแบบดั้งเดิมที่ใช้น้ำตาลกรวด เป็นที่มาของชื่อเต็มคือ ปิงถังหูลู่ค่ะ ถังหูลู่รสหวานเปรี้ยวกรอบนี้ มีประวัติตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง และยังคงได้รับความนิยมไปทั่วภาคเหนือของจีน และสามารถพบเห็นได้บ่อยในช่วงฤดูหนาว ตามตรอกซอกซอยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจีนนะคะ ชื่อทั่วไปสำหรับขนมถังหูลู่หรือปิงถังหูลู่มีความหมายตามตัวอักษรว่า น้ำตาลหรือน้ำตาลกรวดค่ะ คำว่าถังแปลว่าน้ำตาล หรือหมายถึงการเคลือบน้ำตาล ในขณะที่หูลู่ หรือน้ำเต้า หมายถึงขนมที่มีความคล้ายคลึงกับรูปทรงน้ำเต้านั่นเองค่ะ ถังหูลู่แบบดั้งเดิมมีขายเฉพาะในฤดูหนาว เนื่องจากอุณหภูมิที่เย็นจัดนี้จะช่วยทำให้น้ำตาลที่เคลือบด้านนอกแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งชื่อเป็นถังหูลู่สะท้อนให้เห็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของความแข็งและใสเหมือนกินน้ำแข็งนั่นเองค่ะ วิธีทำถังหูลู่นะคะ เตรียมวัตถุดิบผลไม้หรือที่นิยมทำก็เช่น กีวี สตรอเบอรี่ ลูกพลับ หรือองุ่นไซมัสคัส ไม้เสียบลูกชิ้น น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม น้ำเปล่า ห้าสิบ มิลลิลิตร เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย เราก็นำผลไม้ที่เตรียมไว้เสียบกับไม้ หลังจากนั้นผสมน้ำเปล่าและน้ำตาลทราย คนให้ละลายเข้าด้วยกัน เมื่อผสมละลายให้เข้ากันแล้ว รอจนกว่าจะเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ องศา แล้วให้ลดไฟอ่อนลงค่ะ นำน้ำเชื่อม ที่ได้ราดลงบนผลไม้ และพักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เราก็สามารถทานถังหูลู่แสนอร่อยนี้ได้ค่ะ